ตัวโกง stark หอบหมื่นล้านเผ่นนอก สุนันท์ ศรีจันทรา เหมือนนักลงทุนจะรู้ล่วงหน้าว่าไส้ในบริษัท stark คอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชนหรือ stark ฟ่อนเฟะหนักขนาดไหน และเหมือนจะรู้ว่าบริษัทจดทะเบียนแห่งนี้คงล่มสลาย จึงพากันเทขายหุ้นในลักษณะหนีตายจนราคาทรุดฮวบ การเปิดซื้อขายหุ้น stark วันแรกหรือวันที่ หนึ่ง มิถุนายน กลายเป็นอีกโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในตลาดหุ้น เพราะราคาหุ้นดิ่งลงเหวทันที จากปิดครั้งสุดท้ายที่ สองจุดสามแปด บาท ก่อนตลาดหลักทรัพย์ขึ้นป้าย เอส พี พักการซื้อขายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา แรงขายได้ทะลักเข้ามา เมื่อเปิดการซื้อขายจนราคาดิ่งลง โดยเปิดที่ ยี่สิบห้า สตางค์ และลงไปต่ำสุดที่ สิบสาม สตางค์ ก่อนที่จะกระเตื้องขึ้นมาปิดที่ สิบแปด สตางค์ ลดลง สองจุดสองศูนย์ บาท หรือลดกว่า เก้าสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบจุดห้าแปด ล้านบาท ผู้ถือหุ้นรายย่อย stark หลังปิดสมุดทะเบียน ผู้ถือหุ้นวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันหกร้อยสิบสาม ราย และไม่รู้ว่าล่าสุดมีจำนวนเท่าใด แต่ใครก็ตามที่ถือหุ้นไว้กลายเป็นผู้เสียหายชนิดหมดเนื้อหมดตัว ไม่นับนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบัน กองทุนทั้งในและต่างประเทศซึ่งพากันย่อยยับจากหุ้น stark โศกนาฏกรรม stark ชื่อว่าเป็นการวางแผนปฏิบัติการมาหลายปี เริ่มตั้งแต่ นายวรรณรัตน์ตั้งถาวรคุณเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้น หรือสัดส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ในรูปแบบบุคคลวงจำกัด ราคาหุ้นละ หกสิบ สตางค์ จากพา หนึ่ง บาท หลังที่บริษัทเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดีย จำกัดมหาชน หรือ เอส เอ็ม เอ็ม โครงสร้างผู้ถือหุ้นเปลี่ยนไป พร้อมโครงสร้างผู้บริหารบริษัท และโครงสร้างการดำเนินงาน ซึ่งหันเข้าสู่ธุรกิจสายไฟฟ้าและสายเคเบิล โดยบริษัทลูกเป็นผู้ดำเนินการ และใช้เงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ซื้อบริษัทไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าในเวียดนามเมื่อประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งแต่นายวรรณรัตน์เข้าไปบริหาร โดยมีนายชนินทร์ เย็นสุดใจเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผลประกอบการ stark ดีขึ้น ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสอง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยแปดล้านจุดแปดแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำไรสุทธิ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท และงวด เก้า เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีกำไรสุทธิ สองพันสองร้อยสิบหกจุดสี่เจ็ด ล้านบาท แต่ไตรมาสที่สี่ มีความยุ่งเหยิงในการจัดทำงบ การเงินประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนไม่สามารถส่งตลาดหลักทรัพย์ตามกำหนดได้ เพราะอาจมีรายการ ใช้จ่ายเงินที่ไม่พึงประ ประโยชน์โผล่ขึ้นมา ไม่มีใครรู้ว่าฐานะการเงินที่แท้จริงของ stark เป็นอย่างไร นอกจากข่าวลือที่ปลิวว่อนว่าเกิดการทุจริตภายในกัน มโหฬารมีการสร้างหนี้เทียม สร้างเอกเอกเอกสารเท็จ และ ผ่องถ่ายไซฟอนเงินจำนวนนับหมื่นๆล้านออกไป ก่อนจะมีการโละกรรมกรรมการบริษัทชุดเก่า ซึ่งมีนายชนินเป็นประธาน เจ้าหน้าที่บริหาร stark ได้มีการเร่งชำระหนี้คืนบริษัทย่อยทั้งนี้ ทั้งที่หนี้ยังไม่ครบกำหนดและอาจจะเป็นการสูบเงินออกจาก stark ในรอบสุดท้าย ขณะที่บริษัทผลิตสายไฟในเวียดนามที่ stark ซื้อไว้ มีข่าวลือว่าสต็อกสายทองแดง มูลค่านับพันล้านบาทอันตรธานหายไป เหลือแค่สต็อกลม stark สร้างภาพจัดฉากมาประมาณ สี่ ปี แสดงผลกำไรเติบโตก้าวกระโดดต่อเนื่อง จนกลายเป็นหุ้นพุ่งแรงนักลงทุนแห่กันไปเก็งกำไร เพราะหลงในภาพลวงตา ทั้งนักลงทุนต่างชาติ ทั้งสถาบันการเงินชั้นนำ ทั้งในและต่างประเทศขนเงินเข้าใส่รวมทั้งบรรดากองทุน แต่ราคาหุ้นที่ลากขึ้นไปสูงสุด ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทในรอบ สิบสอง เดือน หล่นตุ๊บลงมากองกับพื้นที่ สิบแปด สตางค์แล้ว และอาจทรุดต่อถ้างบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาเลวร้าย stark สูบเงินเข้าไปเยอะแต่ไม่เคยคายออกโดยมีกำไรเติบโตสูงหลายปีติดต่อแต่ไม่ยอมจ่ายเงินปันผล ซึ่งอาจเป็นประเด็นที่นักลงทุนควรเก็บไปไว้พิจารณาเพื่อระมัดระวังหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีกำไรแต่ไม่ยอมจ่ายเงินปันผล stark สร้างภาพจนเป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีอนาคตสดใส สถานะการเงินมั่นคงจนระดมเงินด้วยวิธีใดก็ได้ ออกหุ้นกู้กว่า เก้าจุดหนึ่ง พันล้านบาทก็ขายเกลี้ยง กู้เงินแบงก์กว่า แปดพัน ล้านบาทก็ได้รับอนุมัติฉลุย ออกหุ้นเพิ่มทุนขายบุคคลในวงจำกัด สิบเอ็ด ราย เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมวงเงิน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทก็ขายเกลี้ยง และมีกำไรสะสมอีก เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท แต่เงินทั้งหมดรวมกว่า สามหมื่น ล้านบาทยังดีอยู่หรือไม่ หรือใครเล่นแร่แปรธาตุ ผ่องถ่ายออกไปหมดแล้ว มีข่าวลือว่าอดีตผู้บริหาร stark พร้อมกับนักกฎหมายคู่ใจได้เผ่นหนีออกนอกประเทศแล้ว พร้อมกับเงินนับหมื่น